เบื้องต้นเนี่ยทำได้โดยการที่เรานำไปที่ วัด
อือฮึ
วัดจีนแล้วเราก็ไปเอาของที่เราจะไปประจุพลังเนี่ยไปที่เตาที่เขา เผาธูปแล้วหลังจากที่ไปวนควันควันธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะต้องไปขออนุญาตเขาอีกทีหรือถามเขาอีกทีถามเจ้าอีกทีหนึ่ง
ฟังดูยุ่งยากมากเลยนะ
ยุ่งฮะไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งลูกศิษย์อาจารย์ที่ไปเรียนเนี่ยทุกคนสามารถทำพิธีล้างพลังได้ไหม
ไม่เพราะว่าในการล้างพลังเนี่ยมันไม่ใช่อยู่จู่ๆเฉยๆก็มาล้างพลังหรือมาแต่งตั้งกันได้
อือฮึ
มันต้องผ่านการฝึกพลังจิตต้องผ่านการฝึกสมาธิ
อือฮึ
เพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยยังไงก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพลังแล้วก็เรื่องจิต
อือฮึ
คือต้องสั่งพลัง
อือฮึ อือฮึถ้าอย่างนั้นผมว่าวิธีที่ง่ายที่สุดถ้าเป็นผมนะฮะผมจะไปหาอาจารย์
ที่มาให้อาจารย์ทำให้เนี่ยมันมีอยู่สองสองรูปแบบ
อือฮึ อือฮึ
รูปแบบแบบมาถึงก็ให้ถ่ายพลังในตัวที่มีให้
อือฮึ
ตรงนั้นมันจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนแล้วก็ต้องทำใหม่
ทำไงฮะ
ถ้าจะต้องอยู่นานๆเนี่ยเราจะต้องตั้งอยู่ในปริมณฑลของพิธีก็คือมันมีมีพิธีเหมือนอย่างพิธีที่เขาปลุกเสกทำนองเหมือนปลุกเสกพระเงี้ยใช่ไหมฮะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแค่นิมนต์เกจิอาจารย์มาแล้วก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเพราะในทางฮวงจุ้ยเขาถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์หรือมนุษย์เป็นผู้สร้างเนี่ยมันจะไม่มีพลัง อ่ามันจะต้องอาศัยวันเวลา
อือฮึ
นะในการที่ดูดซับพลังเข้ามาอยู่ในตัว
อืม